หนังสือเสียงเรื่อง สายรุ้งบนสะพานเมฆ บทประพันธ์โดยภวันดร พิมพ์ครั้งแรก มิถุนายน พุทธศักราช 2567 สงวนลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2567 โดยสมบัติสว่างควัฒน์ ทางช่องมาฟังนิยาย ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์โดยถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่ 16 เป็นวันอาทิตย์ครั้งแรกของมีนาในโลกอดีต พ่อแม่ของธันวาไม่ได้ไปทำงาน แต่สายๆก็ออกจากบ้าน ส่วนธันวาเรียนพิเศษครึ่งวัน เธอเปิดทีวีดูฆ่าเวลา แล้วก็นั่งเขียนบันทึกไปตามเรื่องราว ตอนแรกทำอย่างนึกสนุก แต่พอเขียนไปเรื่อยๆ เหมือนหยิบเอาชิ้นส่วนความทรงจำมาประกอบกันเข้า จดจำเรื่องราวของสถานที่ ผู้คน ความปวดใจ ชีวิตในวัยเด็ก การระบายความรู้สึกผ่านตัวหนังสือ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ผลของการนั่งเขียนบันทึกทำให้เธอคิดถึงบ้านเก่า จึงตัดสินใจนั่งรถเมล์ออกจากบ้าน แต่เมื่อไปถึงพบว่าหมู่บ้านยังไม่มี ถนนแคบ จิตใจห่อแฟบเหมือนลูกโป่งที่ไม่ได้ถูกเป่า จึงเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านวัด ตลาด จนไปเจอโรงงานสุราใหญ่ บรรยากาศยังดูคึกคัก มีผู้คนเดินสวนไปมาตลอดเวลา แม่เคยเล่าว่าเมื่อก่อนมีท่าเรือหน้าโรงงาน ซึ่งใช้ข้ามไปฝั่งพระนครตรงย่านบางลำพูได้ด้วย ตอนมีนาเกิดมา โรงงานสุราปิดตัวไปแล้ว อาคารบางส่วนกลายเป็นที่ตั้งของสะพานพระราม 8 ซึ่งกลายเป็นเส้นทางสัญจรสายหลัก เพราะแม่จะใช้ข้ามไปยังฝั่งพระนคร ซึ่งไปบรรจบกับปลายถนนวิสุทธิกษัตริย์ ใกล้ธนาคารแห่งประเทศไทย ลงสะพานเลี้ยวซ้ายอีกนิดเดียวก็จะถึงโรงเรียน เพียงแค่สัมผัสเงาแห่งอดีตก็ชวนให้ใจหาย มีนาขึ้นรถเมล์กลับบ้าน ตั้งใจว่าจะกลับไปเขียนบันทึกต่อ อยากเขียนบรรยากาศโรงเรียนเก่า ถิ่นเกิดในยุคพุทธศักราช 2523 เอาไว้ ใครเล่าจะมีโอกาสทำได้อย่างนี้ หากแต่ว่า มีนาสะดุ้งเมื่อมือควานลงไปในกระเป๋าเป้ของตัวเอง กลับพบว่าลืมสมุดบันทึก แล้วลืมวางไว้ตรงไหน ในห้องนอน บ้านคุณยาย หรือว่าวางไว้บนหลังทีวี ตายละสิ ถ้าลืมไว้บนหลังทีวี แล้วเกิดคุณอาทั้งสองคนกลับมาแล้ว เปิดอ่านเข้าคงกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ พอลงจากป้ายรถเมล์มีนารีบวิ่งเข้าบ้านด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่หลังจอทีวีไม่มีอะไรวางอยู่เลยนอกจากเสาอากาศ หรือว่าจะหลงลืมไว้บ้านคุณยาย คิดได้อย่างนั้นเธอจึงเดินขึ้นไปหาคุณยาย ซึ่งกำลังนอนฟังละครวิทยุอยู่พอดี คุณยายคะเห็นสมุดบันทึกของหนูไหมคะ ไม่เห็นหรอก คุณยายตอบโดยไม่ได้ลืมตา ลองถามธันวาดูสิ เธอหันไปมองตรงมุมห้อง เห็นกระเป๋านักเรียนของเด็กชายวางอยู่ ตอนนี้เขาอยู่ไหน เร็วเท่าความคิด มีนาก้าวเท้ายาวๆขึ้นบันไดไปบนบ้าน ได้ยินเสียงตะกุกตะกักอยู่ในห้องของตัวเอง มีนาใช้มือผลักประตูออกเต็มแรง ธันวานั่งอยู่บนโต๊ะทำงานของพี่สาว และก้มอ่านอะไรสักอย่าง ดูเหมือนจะสนใจอ่านเสียจนไม่รู้ว่ามีคนเข้ามายืนอยู่ข้างหลัง เธอเดินไปกระชากสมุดในมือของเด็กชาย รู้สึกโมโหมาก เมื่อมีคนมายุ่มย่ามกับข้าวของส่วนตัว มายุ่งของคนอื่นทำไม พี่มีนา ผมแค่ ออกไป เธอตวาดใช้นิ้วไล่เด็กชาย ผมขอโทษ เสียงพูดนั้นแผ่วเบาแล้วเดินตัวรีบไปตามคำสั่ง เธอถือสมุดบันทึกไว้แนบอก ใจเต้นแรง นี่แหละมีนาผู้มีโลกส่วนตัวสูง ปรี๊ดง่ายเหลือใจ แต่ธันวาล้ำเส้นมากเกินไปจริงๆ เธอเปิดลิ้นชักโต๊ะของพี่สาวธันวา ดันสมุดบันทึกยัดลงก้นลิ้นชักแล้วล็อกกุญแจ ก่อนเหลือบไปเห็นภาพตัวเองในกระจก มีนาขาเหวี่ยง ฉุนเฉียว เจ้าอารมณ์ ทุกอย่างแสดงให้เห็นบนใบหน้าตัวเอง โดยมีกระจกสะท้อนความจริงทุกอย่าง คิ้วขมวด ในตาดุ สีหน้าบูดบึ้ง คือตัวตนของเธอมาตั้งแต่ดั้งเดิม นี่คือมีนา ผู้ปิดกั้นตัวเอง เด็กสาวผู้ไม่เคยต้องการใคร ยิ่งมองหน้าตัวเองก็รู้สึกตื่นตระหนก สิ่งซึ่งเคยพยายามวิ่งหนีและอยากหลุดพ้น แต่ก็หนีไม่พ้นจนได้ เธอหลับตาลง ไม่อยากมองเห็นหน้าตัวเองผ่านกระจกบานนั้น มีนาหลับไปราวชั่วโมง แต่นอนฝันเห็นลิงตัวใหญ่ไล่กวด จนวิ่งหนีไปหลบอยู่ในถ้ำมืดมิด ตื่นขึ้นมามีเหงื่อชุ่มแผ่นหลัง เริ่มรู้สึกว่าตัวเองฟิวขาด พูดจารุนแรงเกินไป และนึกเสียใจ มีนาลงไปข้างล่างกลับไม่เจอใครสักคน เลยเดินกลับไปหาคุณยายอีกครั้ง ถามหาว่าธันวาออกไปไหน ทะเลาะกันหรือเปล่า คุณยายถาม มีนาพยักหน้า เห็นธันวาเมื่อสักครู่นี้เอง นั่งกอดเขาเงียบอยู่ตั้งนาน ถามว่าเป็นอะไรก็ไม่ยอมบอก แล้วอยู่ดีๆก็หายตัวไป ยายนึกว่าไปนั่งดูทีวีเสียอีก ไม่อยู่นะคะ เธอว่า อย่าห่วงเลย ธันวาเป็นเด็กไม่คิดมาก คงออกไปเล่นว่าวกลางซอย เดี๋ยวคงกลับมา ทำใจให้สบาย มีนาไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าคุณยายจะพูดถูก เธอลุกไปอาบน้ำแล้วมานั่งรออยู่ห้องคุณยาย ดูเวลาก็เกือบ3 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวหิวก็คงกลับมาเอง ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ4 โมงเย็นไม่มีวี่แวว เธอเริ่มนั่งกระสับกระส่าย5 โมงเย็นธันวายังไม่กลับมา คุณยายเริ่มผุดลุกผุดนั่งร่วมกับมีนาไปด้วย เธอเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข นึกถึงเหตุการณ์ตอนธันวาเล่าให้ฟัง เข้าใจความรู้สึกผิดของเด็กชายได้อย่างชัดเจน คุณยายคะ เดี๋ยวหนูมา มีนาเดินออกจากบ้าน แวะกลางซอยก็ไม่เห็นแม้แต่เงา มีนาเริ่มใจสั่น นึกไม่ออกว่าเขาจะออกไปอยู่ไหน ไปกับใคร ภาพตอนตวาดไล่เขาผุดขึ้นอยู่ในความคิดตลอดเวลา นี่คือนิสัยเสียของเธอ ยามเผลอตัวชอบใส่อารมณ์กับคนใกล้ตัว ทั้งเพื่อนสนิท แม่ และล่าสุดคือธันวา เธอโทรศัพท์ไปหาพงษ์แต่คำตอบก็คือธันวาไม่ได้มา วันๆก็ไม่เห็นมันชอบไปไหน ไปโรงเรียน กลับบ้าน ขนาดชวนหนีเรียนนึกว่าจะไปเที่ยวห้างไปเขาดิน ที่ไหนได้ คำพูดสุดท้ายของพงษ์ทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าเขาจะไปอยู่ไหน มีนาไปถึงสะพานพระราม6ตอนเกือบ6 โมงเย็น ฟ้าเริ่มมืด มีผู้คนเดินสวนไปมา บางคนก็หยุดยืนดูแม่น้ำยามค่ำ เห็นแสงวอมแวมของดวงไฟจากแพริมน้ำส่องสว่างเป็นหย่อมๆ ดวงอาทิตย์ใกล้อำลาโลก ใจเต้นแรงเมื่อเห็นเด็กชายตัวเล็ก ยืนเกาะรั้วเหม่อมองรางรถไฟ ธันวา เธอทักด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น เส้นทางกลับบ้านของพี่อาจอยู่บนสะพานนี้นะครับ เขาหันมาบอก เธอมาก็เพราะเหตุนี้หรือ เขาพยักหน้าแต่ทำให้มีนาละอายใจมากขึ้นไปอีก ธันวาไม่ได้มาสะพานพระราม6เพราะน้อยใจ ผิดหวังกับการกระทำอันน่ารังเกียจของเธอ แต่เขากำลังหาวิธีช่วยเธอกลับบ้านต่างหาก พี่ขอโทษ ผมก็เหมือนกัน ความจริงผมแค่ต้องการเก็บสมุดบันทึกไปไว้ในห้อง แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ผม มีนาถอนหายใจ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว จะไม่ ไม่ต้องพูดแล้ว พี่เข้าใจ เราผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ธันวาเอาคางยันกับรั้วเหล็ก ก้มหน้าลงแม่น้ำแล้วพูดว่า คนพวกนั้นทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น หมายถึงใคร เด็กชายหันมา ในสมุดบันทึกเพื่อนของพี่พวกนั้น ธันวาคงหมายถึงบรรดาเพื่อนใน Facebook กลุ่มผู้ติดตามใน YouTube ของเธอนั่นเอง ไม่ได้คบหาในฐานะเพื่อนจริง รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ แต่มีฤทธิ์เดชสามารถรุมด่าพูดจาให้ร้าย เมื่อรู้สึกไม่พอใจ แสดงความเกลียดชังโดยไม่อาจทำอะไรได้ พวกนั้นไม่ใช่เพื่อนจริงๆหรอกนะธันวา พี่อธิบายให้เข้าใจไม่ถูกเหมือนกัน โกรธเกลียดพวกเขาไหมครับ มีนาส่ายหัว ตอนแรกก็มีบ้าง เป็นทุกข์มาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดจนเกือบคิดฆ่าตัวตายก็ยังเคยเลย อย่าทำนะครับ เด็กชายร้องเสียงหลง รู้แล้วล่ะน่า ผมคิดว่าตัวเองคงโชคดีกว่าพี่มีนา ยังไง เธอถามด้วยความสงสัย ปล่อยให้คนอื่นแกล้งรังแกมาตั้งนานจะดีกว่าตรงไหน เพื่อนในห้องไม่ได้หลบๆซ่อนๆครับ ผมรู้ว่าใครเป็นคนทำ แล้ววันหยุดหรือปิดเทอมก็ไม่มีใครมาแกล้ง อีกหน่อยพอเล่นจนหมดสนุก เขาก็คงเบื่อไปเองแหละครับ มีนานึกขำแต่อดเห็นด้วยไม่ได้ รังแกกันซึ่งหน้ายังไงก็ดีกว่าพวกหลบอยู่ในมุมมืดอย่างที่เธอเจอ มีอีกคำถามครับ อะไรอีกล่ะ ไอ้ตัวเปียก มีนาบ่นรู้สึกว่าวันนี้เขาจะถามเยอะมากไปแล้ว พี่เคยบอกเรื่องนี้กับใครหรือเปล่า ไม่เคย เธอตอบ เรื่องใหญ่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่บอก มีนายิ้มกริ่มมองหน้าคนพูด ธันวาเอามือเกาหัวแก้อาการขัดเขินตัวเอง ราว 6:30 เธอเดินพาธันวาลงจากสะพาน ทุกอย่างจบลงด้วยดี เด็กชายทำให้เธอได้คำตอบหลายอย่าง จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม คนเราต้องรู้จักอดกลั้นโดยเฉพาะกับตัวเอง ถ้าทำผิดต้องขอโทษ หัดเชื่อมโยงกับคนอื่นบ้าง ต่อไปนี้พวกเราต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ สิ่งที่เราไม่ชอบก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับคนอื่นรู้ไหม ครับ มีนาไม่ได้ต้องการบอกกับธันวาเท่านั้น แต่เตือนตัวเองด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ